สำหรับใครที่กำลังมองหา7ที่นั่งผ่อนไม่เกินหมื่นนะคะคันนี้เลยนะคะกับตัว Toyota Sienta 1.5 ตัว G รถปี 2020 ค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะอยู่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นเองใครที่สนใจคันนี้นะคะติดต่อลูกหมูได้เลยนะคะแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบเลยรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะสำหรับคันนี้ราคา 469,000 ค่ะพี่ได้7ที่นั่งน่าใช้งานไปเลยนะคะพี่ๆค่ะบอกเลยว่าข้างในเนี่ยสวยกริบเลยนะคะรับประกันเลยว่าเป็นรถเกรด A นะคะนี่ประตูไฟฟ้าฝั่งหนึ่งนะคะภายในเนี่ยสวยมากนะคะสำหรับใครที่สนใจนะห้ามพลาดคลิปเต็มเลยนะคะนี่เป็นน้ำจิ้มให้ดูกันก่อนเลยสนใจนะคะติดต่อมานะคะแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบด้วยท้ายคลิปนะคะเรามีโปรโมชั่นดีๆให้พี่ๆทุกคนแน่นอนใครสนใจไปรับชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะในช่องลูกหมูรถครอบครัวมือ2เกรด A นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็พานะคะ Toyota Sienta นะคะเป็นตัวเครื่อง 1.5 ตัว G รถปี 20 นะคะมาแนะนำให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับใครมองหารถ7ที่นั่งเนาะและอยากผ่อนไม่เกินหมื่นคันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดพี่ๆซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะบอกเลยว่าออปชั่นเขานะคะสวยครบจบที่นี่ได้เลยเป็นรถเกรด A การันตีโครงสร้างให้นะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเป็นเครื่องตัดต่อกอไม้แน่นอนไว้วางใจได้เลยบริษัทนะคะเปิดมานานมากกว่า 25 ปีแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีสาขาที่ 3 ด้วยพี่ๆขาไว้วางใจได้เลยมีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันนะคะการันตีได้เลยพี่ๆซื้อรถไปนะคะได้ทั้งรถคุณภาพดีได้ทั้งความสบายใจในการขับขี่ด้วยเลยนะพี่ๆทางเรานะคะ maintenance ตัวรถให้ทุกอย่างพร้อมใช้งานเลยพี่ๆออกรถไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะถึงระยะเข้าศูนย์ค่อยเช็คอีกทีหนึ่งได้เลยนะคะดูแลให้นะคะตั้งแต่ต้นจนจบเลยมีบริการหลังการขายที่ดีด้วยแล้วท้ายคลิปนะคะเรามีโปรโมชั่นดีๆให้พี่ๆด้วยนะจ๊ะบอกก่อนเลยว่าห้ามพลาดนะคะดูให้จบคลิปนะคะมีโปรโมชั่นดีๆให้พี่ๆได้รับชมได้รับฟังกันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ7ที่นั่งที่น่าใช้งานแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆนะคะคันนี้เนี่ยได้เป็นตัว 1.5G นะคะราคา 469,000 คันนี้ไมล์แสนกลางๆนะคะเป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะพี่ๆใช้งานได้ดีเลยนะคันนี้สีขาวคลีนๆเลยนะได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับใครอยากมาชมรถตัวจริงอยากมาทดลองขับนะคะบริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะสามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 นั่นเองนะคะพี่ๆห้ามพลาดนะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ย ได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนบวกกับโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีให้ครบแล้วนะคะสำหรับคันนี้เหลี่ยมสันตัวรถนะคะไม่มีริ้วรอยการเฉี่ยวการชนแต่อย่างใดนะสำหรับคันนี้สวยงามครบถ้วนสมบูรณ์แบบมากๆ คุ้มค่าคุ้มราคาไปเลยนะคะแม็กเดิมอัลลอยโรงงานค่ะพี่คันนี้นะยางนะคะได้ปี 2022 นะคะแต่ว่ายางเนี่ยเดี๋ยวลูกหมูเปลี่ยนให้4เส้นเลยนะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะเบ้าโช้คเดิมโรงงานมาร์คสีเดิมโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนนะพี่ๆดูได้เลยคันนี้นะคะร่องรอยแม็กเนี่ยอาจจะมีเฉี่ยวชนมานิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเก็บงานให้นะคะตรงช่วงนี้นะคะอาจจะไปเบียดฟุตบาทมานะคะไม่เป็นไร กระจกนะคะเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพี่ๆตัวยางตัวแม็กตัวรถทุกอย่างลูกหมู maintenance ให้เรียบร้อยนะคะไม่ต้องห่วงนะสำหรับคันนี้ คิ้วกันศาสตร์มีให้เรียบร้อยเลยจ้ะพี่ๆจ๋าสวยงามครบถ้วนสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยนะคะด้านท้ายไฟท้ายเดิมโรงงานค่ะพี่ไม่มีเหลืองไม่มีแตกโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้มีกล้องหลังให้แล้วเซ็นเซอร์มีให้ครบนะคะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะเป็นรถเจ็ดที่นั่งพับเบาะได้นะสวยงามมีแอร์หลังให้ครบเลยนะคะตัวนี้เนี่ยจะไม่มีจอกลางให้ถ้าเป็นตัวจอกลางเนี่ยจะเป็นตัว V นะคะหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับเลยค่ะพี่สปอตเม็ดอาร์ตเรียงกันสวยงามแบบนี้ยังอยู่ครบถ้วนไฟท้ายเดิมโรงงานไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะเบาะนะคะสามารถพับได้อุปกรณ์มีให้ครบครันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยงาม มากๆฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 นะคะรายได้2เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยจ้ะพี่ๆจ๋าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆแล้วนะคะเป็นรถ7ที่นั่งที่ผ่อนสบายนะคะแล้วก็ใช้งานดีด้วยประหยัดน้ำมันอีก คันนี้นะคะตัว G เนี่ยจะได้ประตูไฟฟ้า1ฝั่งนะคะจะได้ฝั่งเดียวนะคะเป็นฝั่งซ้ายนั่นเองนะคะเบาะภายในนะคะจะได้ในส่วนของเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลย นะคะ หนาๆฟูๆแบบนี้เลยเบาะนะคะเดี๋ยวลูกหมูถอดไปสปาให้นะไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเอาไปสปาไปพ่นฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยเลยนะคะคันนี้กล้องหลังเซ็นเซอร์โลโก้ทุกอย่างมีให้ครบถ้วนนะคะเรามาดูในส่วนของกุญแจเป็นกุญแจแบบนี้นะคะเป็นกุญแจแบบไข เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นะคะเรามาดูฝั่งนี้นะคะ ด้านหน้านะคะก็ได้เบาะผ้าเหมือนกันนะคันนี้นะคะเบาะเนี่ยเดี๋ยวลูกหมูถอดไปสปาให้นะคะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะ เรามาดูภายในนะคะเป็นยังไงบ้างคันนี้ มาดูเลขไมล์กันก่อนเลยคันนี้เลขไมล์ 115,000 โลนะไมล์แสนต้นๆกับรถปี 2020 ถือว่าใช้งานนะคะไม่น้อยไปไม่มากไปนะคะหน้าจอ Android มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะแอร์หมุนใช้งานง่ายๆแบบแมนนวลแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันนะคะหน้าจอต่างๆนะคะเชื่อมต่ออะไรได้บ้าง USB T-Link Bluetooth นะคะวิทยุได้หมดนี่เลย นะคะแล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยมันจะแสดงผลหน้าจอตรงนี้นะมี กะระยะให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะมีเซ็นเซอร์กะระยะมีเซ็นเซอร์สัญญาณเตือนมีให้ครบเลยนะคะกล้องหลังมองชัดแน่นอนนะคะ นี่เลย คันนี้บอกเลยว่ามันสวยจริงๆนะคะ ฟังก์ชันออปชันก็มีให้ครบนะคะพวงมาลัยนะคะเป็นแบบ power แบบนี้นะเป็นพวงมาลัย power แบบนี้เลยนะคะพี่ๆคอนโซลต่างๆลูกหมูเก็บงานให้หมดทุกอย่างเลยนะพี่นะไม่ต้องห่วงนะคะแล้วก็เช็คตัวรถให้ทุกอย่างเลยนะคะคันนี้เนี่ยได้เครื่องยนต์ 1.5 ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะประตูนะคะถ้าเกิดว่าไม่ถนัดเปิดเราเปิดตรงนี้ก็ได้เนาะเผื่อมีเด็กเนาะที่บ้านมีเด็กมีคนเฒ่าคนแก่นะคะไม่สามารถแบบว่าเปิดประตูได้เองนะคะเราสามารถกดตรงนี้นะคะเพื่อเปิดประตูอัตโนมัติฝั่งซ้ายมือได้เลยนะคะกระจกนะคะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ออโต้นะคะจะเป็นออโต้ฝั่งคนขับเนาะนอกนั้นจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะเดี๋ยวลูกหมูพาไปดูกันต่อที่หน้าห้องเครื่องนะคะตัวกระจกต่างๆนะคะลูกหมูนะคะเช็คให้ฟิล์มเสื่อมสภาพเปลี่ยนให้นะคะไม่ต้องห่วงยางเยิงทุกอย่างเช็คให้หมดเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าห้องเครื่องได้เลยค่ะ โอเคค่ะพี่ๆเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะอย่างแรกให้ดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนนะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะไม่มีรอยขัดรอยไขรอยขยับต่างๆแน่นอนนะคะหัวน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะฝากระโปรงมีฉนวนกันความร้อนรูกลมรูเหลี่ยมต่างๆสติกเกอร์ต่างๆทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยคันนี้เนี่ยได้เครื่อง Duo VVTi นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะคะหรือ 1,496 ซีซีกำลังแรงม้าคันนี้อยู่ที่ 106 แรงม้านั่นเองแบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างนะคะลูกหมูเช็คเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่คือสภาพแรกรับของเรานะคะสวยงามครบถ้วนสมบูรณ์แบบมากๆนะคะกับตัว Toyota Sienta 1.5 ตัว G ปี 20 คันนี้เลขไมล์ 110,000 โลกับราคา 469,000 ฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อน 8,000 รายได้ 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะพี่ๆค่ะใครที่สนใจนะคะอยากปรึกษาอาชีพที่ทำอยู่สามารถออกรถได้ไหมนะคะมีเครดิตไม่มีเครดิตฟรีดาวน์ได้หรือเปล่าทักมาสอบถามได้เลย 0930698581 นะคะหรือจะแอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้เช่นเดียวกันโปรโมชั่นท้ายคลิปของเรานะคะลูกหมูมีประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์toyotaให้เลย1ปี 20,000 โลพ่วงกับประกันฉุกเฉินให้อีก1ปีนะคะวันรับรถนะคะบอกเลยว่ามีของแถมให้จุกๆเลยใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยห้ามพลาดนะคะ7ที่นั่งผ่อนไม่เกินหมื่นต้องคันนี้เท่านั้นนะใครที่สนใจอย่ารอช้านะคะมีสิทธิพิเศษนะคะให้ลูกค้ามากมายโปรโมชั่นฉ่ำใจแน่นอนสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะวันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ